สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เช้าวันพฤหัสนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้หมอกลงเยอะมากนะคะ ดูค่ะ หมอกล้วนๆเลยนะคะ พี่โคก พี่โคกของเรานอนตากหมอกนะคะ ดูนะคะหมอก บรรยากาศตอนเช้าค่ะ เจ็ดโมงเช้านะคะ ดูหมอกเยอะมาก ดูนะคะพี่โมของเราค่ะ ท่าประจำของน้องนะคะ พี่โม ดูนะคะ หมอกนะคะ ขาวแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เป็นทะเลหมอกนะคะ ตื่นมาตอนเช้าตกใจหมดเลยนะคะ เพราะว่าขาวไปหมด สับปะรดน้องก็จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาสับปะรดให้น้องอีก ดีค่าก่อนแตงโม ค่า ค่าก่อน ค่า ค่าก่อน ค่า เสียงด้วย ค่าสวยๆก่อน ค่ะ น้องเขาอยากกินนะคะ ดูนะคะน้องแตงโมของเรา กินด้วยโยกไปด้วยนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเขานะคะ พี่โมหนูกินแล้วหนูจะโยกทำไมคะ ดูนะคะขนาดน้องกินน้องยังโยกนะคะ อันนี้ก็หญ้าของน้องนะคะไปเกี่ยวมาเมื่อวาน หมอกนะคะขาวเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ไก่ของพ่อ พ่อน้องควานแตงโมนะคะ กำลังฟักเลยค่ะ มีสองแม่นะคะ อันนี้ด้วยค่ะ ไก่ของพ่อน้องแตงโมนะคะ นี่ก็บ้านของน้องแตงโมนะคะ บ้านของพ่อควานนะคะ พ่อควานเพิ่งตื่นนอนนะคะนั่งงงๆอยู่ค่ะ ดูนะคะหมอก ทะเลหมอกนะคะ ที่เราอยู่ก็มีม้าด้วยนะคะ นี่นะคะ มีทั้งม้ามีทั้งช้างนะคะ นี่นะคะบรรยากาศค่ะ อันนี้ก็น้องข้าวเหนียวนะคะ อ่ะข้าวเหนียวหวัดดีค่ะอ่ะ ดีสวยๆเร็วๆ ค่ะ อ่าดูความขี้เกียจของน้องนะคะ ขี้อ้อนค่ะน้องข้าวเหนียว นี่นะคะ เป็นครอบครัวของน้องแตงโมนะคะ แล้วก็ นี้ด้วยนะคะ เป็นครอบครัวของน้องแตงโมค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าหมอกมาจากไหนนะคะเยอะมาก ขาวจนมองไม่เห็นอะไรนะคะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆบ้านน้องแตงโมนะคะ พี่โคกของเรา อ่า มาเจอน้องแตงโมของเราอีกแล้ว ยังโยกเหมือนเดิมนะคะ พี่โม ดูนมของน้องนะคะ ใหญ่แล้วนะคะ กะประมาณว่าน้องเขาจะคลอดในอีก เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ นี่นะคะ น้องอ้วนตัวกลมเลยนะคะ ฝากคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ช่องพังน้องแตงโมค่ะ ขอบคุณนะคะ